น้องหยกสวรรค์ส่งฉันมาเกิดเพื่อเป็นพญาอินทรีที่โบยบิน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบ่งปันข้อมูลข้อคิดนะคะ และเพิ่มพลังบวกค่ะเจ็ดเทคนิคนะคะ การวิเคราะห์ลูกค้าเจ็ดแบบนะคะ ลูกค้าแบบที่เจ็ดคือนะคะ คือไม่คิดว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นปัญหา พูดง่ายๆเลยว่าไอ้เรื่องที่มันกำลังเกิดอยู่กับเขาเนี่ยเออมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขา เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าอะไรนะคะ คือลูกค้าส่วนใหญ่อะบางส่วนที่เจอปัญหาเนี่ย แต่เขามองว่าสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาเพราะยังไงคะ เพราะเขาไม่ได้ตระหนักถึงผลเสียนะคะ ว่าสิ่งที่เขาเสียไปเนี่ยจากการที่เกิดปัญหาขึ้นมานะคะ มันมันมันแบบว่าไม่คุ้มไม่คุ้มที่จะเสียนะคะ เขาก็แบบเหมือนมองข้ามไปไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหานะคะ ยกตัวอย่างค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยเป็นสิวนะคะ เขาก็ไม่คิดว่าสิวเนี่ยเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่อะไรนะคะ แต่ถ้าเราให้ข้อมูลนะคะ